การจากไปของจักรพรรดิหยวนไทติ้งนั้นยิ่งทำให้เกิดข้อพิพาทในการสืบทอดราชสมบัติของราชสำนัก เพราะหยวนไทติ้งเองเป็นเชื้อพระวงศ์สายรอง คนมองว่าเขาขึ้นครองราชย์แบบไม่ถูกกฎ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่หยวนไทติ้งเสียชีวิตไป ลูกชายที่ขึ้นครองราชย์ต่อได้เพียง1 เดือน อย่างจักรพรรดิหยวนเทียนส้วนตี้ ถูกคัดค้านอย่างหนัก จากขุนนางฝั่งราชสำนักต้าตูทางปักกิ่ง จนเกิดเป็นสงครามกลางเมืองขนาดย่อมขึ้น เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้หยวนเทียนส้วนตี้ถูกโค่นล้มอำนาจและถูกสังหารเสียชีวิต ฝั่งที่ชนะ ซึ่งก็คือจักรพรรดิหยวนเหวินจง ขึ้นครองราชย์แทน ซึ่งตัวของจักรพรรดิหยวนเหวินจงนั้น ขึ้นครองราชย์ถึง2 รอบ เนื่องจากหลังการรัฐประหารในปีค.ศ. 1328 เจ้าตัวถูกแต่งตั้งขึ้นเป็นจักรพรรดิชั่วคราวเพราะองค์ชายรัชทายาทที่มีสิทธิในราชบัลลังก์อย่างหยวนหมิงจง ที่เป็นโอรสองค์โตของจักรพรรดิหยวนหวู่จงอยู่ในพื้นที่ห่างไกล งานราชการเร่งด่วนไม่สามารถรอได้ ลูกชายคนรองอย่างหยวนเหวินจงจึงรับหน้าที่ชั่วคราว ก่อนจะคืนบัลลังก์ให้กับพี่ชายในปีค.ศ. 1329 เพื่อไม่ให้เกิดศึกการแย่งชิงบัลลังก์ขึ้นหยวนหมิงจงจึงถูกนับเป็นจักรพรรดิองค์ที่ 9 ของราชวงศ์หยวน แต่ตัวของเขาเองกลับอายุสั้น ถูกวางยาพิษจนเสียชีวิตหลังครองราชย์ได้ไม่นาน บางข้อมูลบอกว่าเขาเสียชีวิตหลังครองราชย์ได้ 6 เดือน แต่บางข้อมูลก็บอกว่าเสียชีวิตหลังครองราชย์ได้เพียง 4 วันหยวนเหวินจงจึงกลับสู่อำนาจอีกครั้ง ซึ่งในการกลับสู่อำนาจของหยวนเหวินจงนั้น เขายังคงสนับสนุนในลัทธิขงจื๊อและรื้อฟื้นวัฒนธรรมจีนกลับมาใหม่ เพื่อเข้าใจชาวฮั่นให้ได้มากที่สุด แต่ในความเป็นจริงแล้วอำนาจในราชสำนักของยุคการปกครองของหยวนเหวินจง กลับถูกควบคุมโดยเหล่าขุนนางซะส่วนใหญ่ ตัวของหยวนเหวินจงเองแทบจะไม่มีบทบาทในการปกครองโดยตรง ซึ่งเป็นต้นกำเนิดความอ่อนแอของราชวงศ์ในยุคหลัง สุดท้ายหยวนเหวินจงก็เสียชีวิตลงในปีค.ศ. 1332 หลังอยู่ในอำนาจรวม 4 ปีจากอาการประชวร